ถ้าให้เลือกระหว่างภูเขาและทะเล เป็นผมผมจะเลือก Unlock Store บริการกดเกมพาสและผลในแมปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และกดเพชรแมป All Star และยังมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire และ Valorant เติมง่ายปลอดภัยแถมรวดเร็วต้องร้านนี้เลย ร้าน Esteem Shop บริการเติม Robux สุดย่อมเยา บริการกดเกมพาสและผลเรทแปด แมป Anime Fighter แมป Blox Fruits และแมป King Legacy และยังมีบริการกดเพชรแมป All Star เรทแปดและด้วย ใครที่สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยครับผม เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ในวันนี้เราอยู่กับในเกม Roblox ในแมปของ All Star Tower Defense นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาจัดอันดับนะครับเจ็ดตัวละครสาย damage ที่มือใหม่เนี่ยควรที่จะมีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับก็เจ็ดตัวละครที่ผมจะมาจัดในวันนี้นะครับก็จะเป็นเจ็ดตัวละครที่เป็นสาย damage อย่างเดียวนะครับผมจะไม่เอาพวกตัว buff นะครับแล้วก็ตัว support ต่างๆเนี่ยเอามาจัดนะครับก็จะเลือกแค่ตัวที่เราเนี่ยเอาไว้ทำ damage นะครับแล้วก็ประโยชน์มันเนี่ยใช้งานได้แบบหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงอินลงฟาร์มลงโหมดต่างๆนะครับผมจะเลือกตัวที่ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับตัวละครพวกนี้นะถึงแม้ว่าบางตัวเนี่ยอาจจะ damage แรงบ้างน้อยบ้างในส่วนเนี่ยผมจะไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับผมจะมองถึงตัวละครที่จะทำให้มือใหม่เราเนี่ยใช้งานได้หลากหลายแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครที่ผมจะมาจัดในวันนี้นะครับจะเป็นตัวละครห้าดาวทั้งหมดเลยนะครับไอตัวละครพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่เราเนี่ยสามารถหาได้จากตู้นะครับแล้วก็สามารถ craft จากสี่ดาวได้ด้วยนะครับบางตัวนะบางตัวนี้ก็อาจจะ craft ไม่ได้นะครับก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยเลื่อนลงมากดไลค์แล้วก็กดติดตามคนละหนึ่งครั้งให้ผมด้วยนะครับก็ใครที่กดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะมีตัวอะไรบ้างนะครับไป let's go โอเคนะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็เข้ามาในหน้าของเว็บ All Star Fandom อีกเช่นเคยนะครับก็เป็นเว็บที่ผมเนี่ยใช้ในการจัดอันดับตัวละครต่างๆนะครับก็ตัวละครที่เราจะมาจัดอันดับกันในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวละครห้าดาวที่เอาไว้ทำ damage สำหรับมือใหม่นะครับจะเป็นตัวละครที่เราสามารถหามาใช้งานได้จากตู้ทั่วไปนะครับแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับก็ผมขออัปเดตอะไรเกี่ยวกับเว็บนี้นิดนึงนะครับก็หลังจากครั้งที่แล้วที่ผมทำคลิปจัดอันดับสิบตัวละครที่ damage แรงที่สุดใช่ไหมครับก็ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ทำการอัปเดตมาแล้วนะครับเห็นไหมจะมีพวกตัวละครแบบจะเป็นนารูโตะที่เป็นเวอร์ชันแบบสัตว์หางนะครับเห็นไหมจะมีถึงสามตัวเลยน่าจะเป็นแบบน่าจะเป็นหางเดียวสองหางแล้วก็สามหางนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีแคปซูลให้ดูด้วยนะครับก็จะบอกข้อมูลต่างๆที่ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับเห็นไหมก็จะบอกประมาณว่าไอ้แคปซูลเนี่ยคืออะไรนะครับหาได้จากไหนบ้างเห็นไหมเขาก็จะบอกเยอะเลยแล้วก็จะมีโอกาส drop อะไรต่างๆครับ common uncommon อะไรก็ว่ากันไปนะครับใครที่อยากรู้ข้อมูลพวกนี้นะครับก็สามารถมาดูที่ในเว็บ All Star Fandom เลยนะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะครับเข้ามาดูได้เลยก็เข้าเรื่องของเรานะครับเจ็ดตัวละครที่มือใหม่เนี่ยจะต้องมีนะครับเรามาเริ่มกันในอันดับที่เจ็ดกันเลยก็อันดับที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในอัปเดตครั้งที่แล้วเองนะครับนั่นก็คือซาฟาก้ารอนะครับนี่จะเป็นตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวที่เพิ่งอัปเดตมาครั้งที่แล้วเลยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับเอาไว้ใช้ในการลง story ลงดันลงฟาร์มเนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับก็ตัวละครนี้นะครับจะไม่มีร่างสี่ดาวนะจะมีแค่ร่างห้าดาวนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถสุ่มหาได้แค่จากตู้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ damage นะครับที่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกันนะครับว่า damage เนี่ยจะเท่าไหร่นะก็ถ้าอัพเต็มนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ ส หมื่นหนึ่งพัน นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ระยะ แปดสิบ ครับค่อนข้างที่จะกว้างเลย ความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ แปด วินะครับอ่าประมาณนี้เลย ตัวละครนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ยืนเนินนะครับ สามารถตีได้ทั้งตัวแอร์แล้วก็ตัวพื้นเลยนะครับ ใช้เงินในการอัพเนี่ยทั้งหมด หมื่นสี่พัน นะครับ ก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ การโจมตีจะเป็นรูปแบบ เอ โอ อี ที่เป็นวงกลมนะครับอ่าประมาณนี้ ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ย ถ้าเพิ่งเล่นนะครับแล้วก็ไปบังเอิญเนี่ยไปเจอรออยู่ในตู้นะครับ ก็สามารถสุ่มมาใช้งานได้เลยนะครับ เป็นอีกตัวละครที่ใช้งานได้หลากหลายด้วยนะครับ ก็แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะ โอเคนะครับ มากันที่ในอันดับที่ หก นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครใหม่เหมือนกันนะ แต่ก็เข้ามาประมาณ สองสาม อัปเดตเลยนะครับ จริงๆก็เรียกว่าเก่าก็ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวชินละนี่เองนะครับนี่พนักงานดับเพลิงของเรานะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะว่าผมเคยทำคลิปจัดอันดับตัวละครตีติดไฟที่ดีที่สุดไปแล้วนะครับ ซึ่งผมนะครับก็จัดอันดับนะครับตัวชินละเนี่ยให้เป็นอันดับหนึ่งของตัวที่ตีติดไฟที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ตอนที่ผมจัดไปก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วนะ ก็แน่นอนว่าอัปเดตมาใหม่เนี่ยก็มีตัวละครมาใหม่นะครับ พวกตัวละครตีติดไฟต่างๆ ก็ตอนเนี้ยถ้าให้ผมจัดอีกรอบเนี่ยตัวชินละนี่ก็ไม่น่าได้ที่หนึ่งเลยนะ เพราะว่ามีตัวใหม่มาค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอดีตตัวละครตีติดไฟที่ดีที่สุดเลยนะครับ ก็ความสามารถของมันนะครับแน่นอนว่ามันตีติดไฟนะครับ ซึ่งการโจมตีของมันเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ Full เอ โอ อี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพขั้นแรกถึง ไม่ว่าจะเป็นการอัพขั้นแรกถึงขั้นสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Full เอ โอ อี ตลอดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ stat ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กันนะครับ ถ้าอัพเต็มเนี่ย damage เนี่ยจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะครับ damage burn นะครับจะอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน เลยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆนะครับ ระยะ สามสิบสี่ ก็อาจจะแคบนิดนึง แต่ก็ด้วยความที่มันเป็น Full เอ โอ อี นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับความเร็วโจมตีนะครับอยู่ที่ เจ็ด วินะครับ ก็ stat จะประมาณนี้นะครับ เงินที่ใช้ในการอัพทั้งหมดนะครับจะอยู่ที่ หมื่นสามพัน นะครับ ประมาณนี้เลยก็ไม่ได้แพงนะ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามันเอาไปใช้ในการลง trial หรือว่าลง challenge สอง challenge สามได้ดีมากๆนะครับ เพราะว่ามันตีติดไฟนะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ในการลงอินลงฟาร์มลง story ได้เหมือนกันนะครับ ถ้ามือใหม่คนไหนเนี่ยยังไม่มีตัวละครที่มี damage มากพอนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ลงฟาร์มได้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะได้ damage ดีนะครับจากการ burn นะครับ โอเคนะครับ มากันที่ในอันดับที่ ห้า เลยนะครับ ก็อันดับที่ ห้า เนี่ยก็จะเป็นตัวที่มาพร้อมกับชินละเลยนะครับ นั่นก็คือตัวยูสุเกะนี่เองนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามาพร้อมกันไหม แต่น่าจะพร้อมกันนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็ตัวยูสุเกะนะครับ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ เคยติด meta ในการทำ damage นะครับ ลงอินลงฟาร์มด้วยนะครับ ก็เนื่องจากความสามารถของมันนะครับ จะเป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับ แต่อัพครั้งแรกเนี่ยจะเป็นแบบเอ่อ เอ โอ อี วงกลมอยู่นะครับ แล้วก็อัพเรื่อยๆเนี่ยจะเป็น Full นะครับ ซึ่งตัวละครมันเนี่ยเป็นตัวละครที่อัพได้ไม่แพงนะครับ แล้วก็ damage แรงด้วย ใช้ในการลง story ลงฟาร์มลงอินเนี่ย แล้วก็ trial เนี่ยได้หมดเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆนะครับ เรามาดูที่ damage ที่เป็นเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อัพตันนะ damage นะครับจะอยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ระยะ ห้าสิบสาม ก็ถือว่ากว้างพอประมาณนะครับ ความเร็วโจมตีนะครับจะอยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วมากๆเลยนะครับสำหรับการโจมตีที่เป็น Full เอ โอ อี เลยนะครับ ก็น่าจะเป็น top สามนะครับที่เป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี ที่เร็วที่สุดในเกมนะครับ ก็ด้วยความที่ damage ประมาณนี้นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยโอเคมากๆบวกกับความเร็วโจมตีที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับก็ถ้าใครนะครับที่ยังไม่มีตัวหกดาวหรือว่าตัวทำ damage ดีๆเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับยูสุเกะเป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีจริงๆนะครับเคยติด meta ด้วยนะก็ผมลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครยูสุเกะเนี่ยครับมันมีร่างสี่ดาวด้วยนะครับซึ่งเราเนี่ยจะสามารถ craft ได้นะครับก็จะใช้สี่ดาวสองตัวนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัว demon อันนี้ไม่แน่ใจว่าด่านอะไรนะครับใช้เออสามตัวนะครับอย่างละสองเลยก็ตัว demon ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นด่านไหนนะใครที่รู้ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่ามันเป็นด่านไหนนะก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับยูสุเกะนะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยโอเคนะครับมาถึงในอันดับที่สี่แล้วนะครับก็อันดับที่สี่เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่าจะเป็นตัวละครที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้เลยนะครับนั่นก็คือตัวไอเซนนี่เองนะครับนี่เห็นไหมหลายๆคนเนี่ยคุ้นหน้าแน่นอนนะครับเพราะว่าก็ที่เขาอัปเดตมาในครั้งนี้นะครับก็จะมีการลงดันนะครับซึ่งเวลาที่เราลงดันผ่านเนี่ยก็จะมีโอกาส drop ไอเซนมานะครับก็ต้องบอกกันก่อนเลยนะครับว่าไอตัวไอเซนเนี่ยมันมีหลายร่างนะครับเห็นไหมเล่นลงมาเนี่ยเราเจอไอเซนตั้งสามตัวเลยนะครับที่เป็นคนละร่างนะถึงหน้าตาเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันแต่คือชื่อมันไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ความสามารถเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ต่างกันมากนะค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยครับก็ยิ่งไปร่างที่มันไกลๆนะครับก็ stat เนี่ยจะดูดีกว่าร่างแรกๆนะครับแต่จะต่างกันไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับผมก็ขอนับเป็นตัวละครเดียวกันเลยนะครับที่เป็นไอเซนนะร่างต่างๆเนี่ยก็สมมติว่านะครับมือใหม่เนี่ยที่บังเอิญว่าไปซื้อตัวละครมาหรือว่าไป trade กับเพื่อนมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าไอเซนเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับใช้ในการลง story ได้ดีมากครับดีแบบดีมากเลยนะลง story เรามาดูกันที่ damage ของตัวไอเซนนะครับที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบ อัพเต็มนะครับ damage เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับระยะนะครับหกสิบนะครับความเร็วโจมตีหกวินาทีนะครับก็ stat นี่คือสวยมากๆนะครับรูปแบบการโจมตีนะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี ที่เป็นวงกลมนะครับอ่าประมาณนี้ก็ทางเว็บนะครับเหมือนเขาจะลืมเขียนมานะว่าใช้เงินในการอัพเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่นะครับจริงๆเราเนี่ยสามารถบวกได้เองเลยนะครับมันจะมีเขียนไว้ทุกการอัพนะครับเห็นไหมก็ใครที่ใช้ไอเซนอยู่เนี่ยก็ลองนับนับราคาดูนะครับว่าอัพเต็มเนี่ยใช้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับก็ตัวละครนี้นะครับก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีมากๆนะครับถ้าผมเปรียบเทียบกับไอเซนนะครับจะเหมือนกับตัวโคนันมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโจมตีนะครับความเร็วโจมตีแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเลยนะครับ damage เนี่ยจะแรงกว่าโคนันเลยนะครับแต่ระยะเนี่ยจะสั้นกว่านะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถหามาใช้งานได้นะครับไม่ว่าเราจะไปลงดันนะครับหรือว่าจะไปซื้อไป trade มานะครับ ก็หาได้ง่ายๆเลยนะครับตัวละครนี้ก็เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่มากๆนะครับโอเคนะครับเรามาถึงในอันดับที่สามแล้วนะครับก็อันดับที่สามเนี่ยเป็นตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยมานานแน่นอนนะครับแน่นอนว่าตัวละครนี้นะครับอยู่กับเรามาอย่างยาวนานมากๆนะครับเป็นตัวละครที่แบบเก่งมาแต่ไหนแต่ไรเลยนะครับซึ่งณปัจจุบันนะครับที่มีตัวละครอ่าใหม่ๆเนี่ยเข้ามามากมายตัวโคนันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับด้วยความสามารถของมันนะครับที่มี stat เนี่ยดีมากๆนะครับใช้ในการลง story ลงฟาร์มลงอินเนี่ยหลากหลายมากๆนะครับโคตรเก่งนะคือผู้เล่นเก่าๆนะครับน่าจะเคยใช้โคนันกันหมดเลยนะครับก็เป็นตัวที่แบบยอดนิยมแล้วก็ใช้งานได้ดีมาตลอดเลยนะครับก็ตัวโคนันนะครับเราสามารถ craft ได้จากสี่ดาวเลยนะครับก็จะใช้เป็นตัวสี่ดาวโคนันนะครับสองตัว ก็จะใช้เป็นตัวนินจานะครับสามตัวละครอย่างละสองนะครับซึ่งในด่านนารูโตะเนี่ยมันเป็นด่านที่สองนะครับมือใหม่เนี่ยทำกันได้แน่นอนนะครับเป็นตัวละครที่มือใหม่เนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากๆนะครับถ้าห้าดาวไม่มาเนี่ยรอสี่ดาวมาในตู้ก็ได้นะครับเราไปดูกันที่ damage ที่เป็นเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับอัพตันนะ damage นะครับจะอยู่ที่ สองหมื่น นะครับระยะเนี่ยหนึ่งร้อยเลยค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับความเร็วโจมตีเจ็ดวินะครับเห็นไหมการโจมตีของโคนันนะครับก็จะเป็น แอล อี Circle เหมือนกันเลยนะครับ stat ต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายไอเซนที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับจะต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ damage นิดนึงนะครับระยะแล้วก็ความเร็วโจมตีก็ตัวนี้นะครับข้อดีอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือใช้เงินค่อนข้างที่จะถูกมากนะครับดู เจ็ดพันสองร้อย เองนะครับคือแบบมันโคตรถูกเลยนะครับถูกกว่าตัวที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยก็เป็นหนึ่งตัวละครหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับใช้งานได้แบบหลากหลายเลยนะครับเงินก็น้อยนะครับ damage ก็ดีระยะก็ไกลนะครับคือมันค่อนข้างที่จะครอบคลุมมากๆนะครับตัวละครนี้นะครับก็แนะนำมากๆนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยจะหาตัวแบกแบบแรกๆนะครับก็แนะนำเป็นโคนันเลยใช้งานได้ยาวแน่นอนครับตัวนี้โอเคนะครับมากันที่ในอันดับที่สองเลยนะครับก็ในอันดับที่สองเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็โคตรเก่งเลยนะครับก็จะเป็นตัวโทโดโรกินะครับนี่เลยก็หลายๆคนน่าจะรู้นะครับว่าตัวละครเนี่ยแม่งเป็นตัวละครที่แม่งเก่งมากครับแบบเก่งแบบเก่งเวอร์เลยเป็นห้าดาวที่แบบ ไม่จะเก่งเกินหกดาวแล้วอะคือแบบมันเก่งมากนะครับมันจะเป็นตัว damage ที่สามารถตีได้แบบ Full เอ โอ อี เลยแล้วในขณะเดียวกันนะครับก็จะสามารถทำสถานะได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำถึงสองสถานะเลยนะครับก็จะเป็นสถานะไฟที่ติด burn นะครับแล้วก็แล้วก็จะเป็นสถานะแช่แข็งนะครับที่สามารถแช่มอนได้นะครับซึ่งในตรงเนี้ยมันทำให้ตัวโทโดแม่งเก่งมากนะครับเก่งแบบเก่งสุดๆเลยก็ตัวโทโดนะครับเราเนี่ยจะสามารถทำได้จากสี่ดาวเลยนะครับก็จะใช้ตัวโทโดนะครับที่เป็นสี่ดาวสองตัวนะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวเออเนมูนะครับที่อยู่ในด่านของ My Hero นะครับสามตัวนะครับก็จำนวนที่ใช้ตามนี้เลยซึ่งเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายมากนะครับเพราะว่าด่าน My Hero เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ไกลมากนะครับมือใหม่เนี่ยน่าจะไปกันถึงนะก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครห้าดาวที่ค่อนข้างที่จะอัพเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับมีถึงแปดขั้นเลยก็ damage ตอนที่อัพเต็มนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน เลยนะครับซึ่งก็จะมี damage burn นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสน เลยนะครับดูไม่ผิดนะ หนึ่งแสน เลยเห็นไหม หนึ่งแสนนะแบบโหเยอะมากนะครับน่าจะเป็นตัวที่แบบเผาได้แรงที่สุดในเกมแล้วนะครับก็ถ้าให้ผมเนี่ยจัดอันดับตัวละครตีติดไฟใหม่เนี่ยแน่นอนว่าตัวโทโดมันอันดับที่หนึ่งแน่นอนนะครับเผาแรงขนาดนี้นะครับแล้วก็แม่งสามารถแช่ได้อีกอะคือแบบ ทู in วัน เลยนะครับแช่ไปด้วยแล้วก็เผาไปด้วยนะครับคือมันเก่งมากนะครับระยะนะครับจะอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับซึ่งมันกว้างมากสำหรับ Full เอ โอ อี นะครับความเร็วโจมตีหกวินะครับเงินที่ใช้ในการอัพทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับก็อาจจะแพงนิดนึงนะครับแต่ก็คุ้มค่าแน่นอนคือตัวมันเก่งมากนะครับตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับตีสถานะทั้งเผาแล้วก็ทั้งแช่เลยนะครับ damage ก็แรงด้วยคือแบบข้อดีมันเยอะมากนะครับแล้วตัวละครเนี่ยมันก็ทำง่ายมากๆนะครับมือใหม่เนี่ยทำได้แน่นอนนะครับจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะให้มันเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับแต่คิดไปคิดมาแล้วก็เอาเป็นในอันดับที่สองละกันนะครับโอเคนะครับเราก็มาถึงในอันดับที่หนึ่งแล้วนะครับซึ่งในอันดับที่หนึ่งเนี่ยแน่นอนนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรไปไม่ได้นะครับนั่นก็คือเจนอสของเรานี่เองนะครับโอ้โห หลายๆคนเนี่ยน่าจะมาใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไอตัวเจนอสเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาพร้อมกับโทโดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวในอัปเดตนี้นะ ซึ่งความสามารถเนี่ยแม่งเก่งเวอร์มากๆนะครับ เป็นตัวละครยืนเนินนะครับที่ตีได้ทั้งแอร์แล้วก็ตัวพื้นเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับฟรีเซอร์เลยนะครับ ตัวจีนอสเนี่ยแม่งเก่งกว่าฟรีเซอร์อีกนะเว้ย ฟรีเซอร์เนี่ยเป็นถึงตัวที่แบบเป็น หก ดาวนะครับ แล้วก็มี orb ด้วยนะครับ แต่ตัวเจนอสเนี่ยแม่งเก่งกว่าเว้ย แล้วเก่งกว่าเยอะด้วยนะครับ เป็นตัว meta ด้วยนะครับในการลง story ลง trial นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปใช้ในการลงฟาร์มลงอินเนี่ย อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่าใช้ตัวอื่นดีกว่า ตัวเจนอนนะครับเขาเนี่ยจะนิยมใช้ในการแบกต้นเกมนะครับ พวกลง story นะครับ แล้วก็ลง trial นะครับ ซึ่งแม่งเก่งมากนะครับ เก่งแบบเก่งสุดๆเลย ก็ตัวเจนอนนะครับ เราจะสามารถ craft เป็น ห้า ดาวได้นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ สี่ ดาว สอง ตัวนะครับ แล้วก็ใช้เป็นตัวมอนจาก เอส ไอ โอ นะครับ อันนี้น่าจะจำไม่ผิดน่าจะเป็น เอส ไอ โอ นะครับ ใช้อย่างละ สอง นะ มี สาม ตัว ก็มือใหม่เนี่ยน่าจะทำไม่ได้ เพราะว่าด่าน เอส ไอ โอ เนี่ยแม่งไกลมากครับ ก็รอให้ตัว ห้า ดาวมันเข้าตู้มาแล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่ใน damage ที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ กันเลยนะครับ damage อัพเต็มนะครับจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งแม่งโคตรแรงเลย ระยะนะครับ ห้าสิบสาม นะครับ ความเร็วโจมตีเนี่ย สี่ วิเองนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวเจนอสมันจะเป็นตัวที่เอาไว้เล่นต้นเกมได้แบบโหดมากนะครับ เพราะว่าตัวละครมันเนี่ยมันตี หนึ่ง วินะครับ เห็นไหม ประมาณ สาม ขั้นแรกนะครับ มันจะตี หนึ่ง วินะครับ ซึ่งวิหนึ่งเห็นไหมครับ มันตี สองพัน เลย คือแบบฟรีเซอร์นี่คือตกกระป๋องไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้แล้วนะฟรีเซอร์ มาใช้ตัวเจนอสแทนนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มือใหม่เนี่ยจะต้องมีมากๆนะครับ ใช้ลงได้ยาวแน่นอนนะครับ ก็ลืมบอกไปนะครับ เงินที่ใช้ในการอัพทั้งหมดจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย นะครับ ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ การโจมตีก็จะเป็น เอ โอ อี วงกลม Circle นะครับ เหมือนกับฟรีเซอร์เลย โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดอันดับนะครับเจ็ดตัวละครสาย damage ที่มือใหม่เนี่ยจะต้องมีนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่โคตรเก่งแล้วก็ใช้งานได้ยาวนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังใช้อยู่นะ เห็นไหมจีนอสกับโทโดเนี่ยผมก็ใช้นะเว้ย ก็ใครนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปหน้านะครับอยากให้ผมทำจัดอันดับตัวอะไรนะครับ หรือว่าจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ ก็ถ้าผมนะครับให้ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดหรือว่าพูดผิดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย